มันแชทเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่งลง คอยก่อนคอยก่อนเดี๋ยวข้ามาให้ข้ามาให้ คอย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 ก่อน คอย คอยก่อนลูกคอยก่อน คอยก่อนนั่งลงเออ คอยก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวข้าย้ายต้น ลีลาวดีเข้าไปชิดตรงไหนนั่นก่อน ตรงนี้มันนอกเกิน นั่นนั่น เล็ก เล็กเล็กเล็กไปกวนน้องลูกอย่ากวนน้องมา มาไปกวนมันอย่าไปกัดมันสงสารมันน่ะนั่นสงสารมัน มาลูกมา มาไปกัดเขา ตัวเองเป็นพี่ไว้ต้องไปกัดมัน ต้องกัดมันมันกลัวยังไงมันหัวหดตดหายยังไง ต้องไปกัดมันไหมมาเองมานี่ ต้องไปกัดมันสงสารมั้งมั้ง มันกลัวมันกลัวนะ กัดมันลูกมันกลัวเห็นเห็นไหม เห็นไหมมันกลัวนะหัวหดตดหายเองก็มีแผลอยู่นะ แผลยังเต็มหลังอยู่